ถ้าแบบติดขัดแต่ตรงไหนแบบจะติวยังไงจะจด short note ยังไงจะอะไรยังไงเงี้ยค่ะหนึ่งตอบให้ได้ค่ะ แต่ว่าอย่ามาถามข้อสอบนะ <laughs> บอกไม่ได้จริงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่เป็นครูนะวันนี้เป็นล่าม <laughs> เมื่อวานไปล่ามใบขับขี่มาเนาะสรุปก็ได้ก็คือ candidate เขาไม่ผ่านอ่ะตัวเองแล้วแบบค่าล่ามอ่ะครั้งหนึ่งมัน3,000 นอกเนาะ3,000 โครนมันก็ประมาณแบบ12,000อย่างเงี้ยอันนี้คือจากใจล่ามถึงผู้เข้าสอบทุกคนนะคะขอเลยค่ะ <laughs> ขอให้ไปซื้อแอปมานะคะชื่อ Teorietaten นะคะหรือว่า Teorieksamen ก็ได้นะคะแล้วแต่ให้ไปซื้อมาเลยรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ500 นอกต่อเดือนเนี่ยนะคะมันจะมีเป็นข้อตัวอย่างข้อสอบประมาณ500ข้อนะคะแล้วก็มีคำอธิบายด้วยอันเนี้ยก็คือแบบล่ามหนึ่งอ่ะขอเลยนะขอให้ไปซื้อมาทำอย่างน้อยๆก็คือ2อาทิตย์นะคะก่อนที่คุณจะเข้าไปสอบแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณทำในแบบฝึกหัดอันนั้นนะคะทำในแอปอะแล้วมันได้ 80% อะเกิน10ครั้งอะอันนั้นอะไปสอบได้คือแบบไม่ต้องมาเสียแบบเสียตังค์ 3,000 เพื่อจะลองข้อสอบอะไม่ต้องเลยนะคะเพราะว่าถ้าคุณทำไอแอปนั้นอะแล้วไม่ผ่านอะ คือไม่ได้ถึง 80% อะไม่ต้องมาสอบเพราะว่ายังไงก็สอบไม่ได้ คือข้อสอบมันจะมีตัวลวงเยอะ ตัวเลือกแต่ละตัวมันจะแบบเอ้ยเหมือนใช่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าหวังว่าจะแบบมาเดาเอาอะไรอย่างเงี้ยไม่ผ่านแน่ๆค่ะคือส่วนใหญ่คนที่ผ่านก็คือคนที่เขาเตรียมตัวมาดีเนาะอ่านหนังสือหรือว่าทำแอปมาอย่างน้อยๆเดือนหนึ่งอะค่ะหนึ่งอยากให้กำลังใจเนาะว่าแบบ ให้นึกถึงอะว่าเราอะมีใบขับขี่ไว้ทำไมอะเราอยากได้ไว้ทำไม บางคนก็อาจจะแบบ แค่คิดสั้นๆอะขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนได้อะแค่นั้นแหละ แล้วเอารูปที่แบบรูปรถรูปลูกแบบติดไว้ข้างฝาเลย <laughs> แล้วก็ท่องข้อสอบจดข้อสอบทุกวันนะอันนี้มันคือทำทุกวัน แล้วคือไม่ต้องทำนานก็ได้ค่ะทำแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีต่อวันเนาะ แล้วก็กำหนดเวลาแน่นอนนะคะแบบจะทำตอนเช้าหรือจะทำก่อนนอนอะไรก็แล้วแต่อะแต่แบบว่า ทำเหมือนแบบให้มีตารางแล้วติ๊กเลยอะวันไหนทำข้อสอบวันไหนไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือให้ทำอย่างน้อยๆอะให้ครบทั้ง500ข้อนะคะที่อยู่ในแอปเนาะก่อนที่จะเข้ามาสอบ เพราะว่าหนึ่งก็ เสียดายตังค์อะเวลาที่แบบล่ามไปให้แล้วแล้วคนสอบสอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันเสียดายตังค์นะคุณแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่มาสอบแต่ละทีมันเครียดนะการสอบเนี่ยใช่ไหม แล้วไหนจะต้องเตรียมตัวเสียค่าเดินทาง จองล่าม จองเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบหนึ่งไม่อยากให้แบบเสียตังค์ฟรีๆน่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะหนึ่งก็อยากจะให้กำลังใจเนาะว่าแบบ ถ้าคุณพร้อมแล้วคุณค่อยมา ที่นอร์เวย์นะคะ มันจะมีกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มเตรียมสอบใบขับขี่เนาะก็ให้เข้าไปในกลุ่มนั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็จะมีแบบข้อสอบเก่าๆตัวอย่างนะคะ เอามาให้ แต่ว่าเขาคงไม่ได้บอกข้อสอบจริง เพราะว่านี้มันผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ถึงตรงนี้หนึ่งก็อยากจะบอกว่าคือหนึ่งเลือกที่จะล่ามใบขับขี่อะค่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่งก็จะติวข้อสอบใบขับขี่ให้ไม่ได้เนาะ ถ้าใครอยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรียนภาษานอร์เวย์ได้ แต่ว่าเรียนติวใบขับขี่เนี่ยหนึ่งทำให้ไม่ได้จริง เพราะว่ามันผิดกฎจรรยาบรรณล่าม เพราะว่าคือหนึ่งอะ เข้าไปล่ามใบขับขี่ก็คือรู้ข้อสอบจริง ทุกครั้งที่ล่ามอะค่ะ มันก็จะเป็นข้อสอบคล้ายๆกัน อาจจะเปลี่ยนแบบอาจจะเปลี่ยนคำถามเป็น choice อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยไม่ให้หนึ่งอะมาสอนเนาะอยากจะส่งความรักความหวังดี แล้วก็กำลังใจนะคะให้กับ คนที่จะเตรียมตัวสอบใบขับขี่ทุกคนนะคะ คุณทำได้แต่ก่อนที่คุณ จะสอบผ่านเนี่ย คุณต้องคิดก่อนว่าคุณทำได้ แล้วก็ คุณต้องลงมือทำอะค่ะ คือต้องฝึกซ้อมข้อสอบดีๆ นิ่งๆ แน่วๆเลยอะคือแบบว่า อ่ะถ้าแบบเดือนหนึ่งมันเร็วไป2 เดือน3 เดือน6 เดือน ปีหนึ่ง แต่ว่ามันต้องมีกำหนดเวลานะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะเลื่อนลอยไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะแบบ10 ปีแล้วก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ด้วยรักและห่วงใยจากล่ามหนึ่งวันนี้นะคะ ถึงผู้สอบทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจะสอบเนาะ แล้วก็ถ้าแบบติดขัดตรงไหนแบบจะติวยังไงจะจด short note ยังไงจะอะไรยังไงเงี้ยค่ะหนึ่งตอบให้ได้ค่ะ แต่ว่าอย่ามาถามข้อสอบนะ <laughs> บอกไม่ได้จริงๆ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ครูหนึ่งก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ